ปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องโรงกลั่น Kuybysshev Kuybysshev สกีที่เมืองซามาราสถานที่ถูกทำลายแบบจะจะเต็มเต็มมา เจ็ดสถานที่นะไม่ใช่เล่นๆนะเจ็ดสถานที่มีที่ไหนบ้างหน่วยกลั่นน้ำมันหลัก เอ วี ที ขีดสี่ เอ วี ที ขีดห้าสะพานลอยก๊าซเหลวสะพานลอยก๊าซเหลวที่มันจะส่งที่มันจะส่งก๊าซเหลวไปอีกจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งมันก็ถูกโจมตีท่อก๊าซและแก๊สโซฮอล์ที่มันส่งจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งมันก็ถูกโจมตี หน่วยผลิตไฮโดรเจนและถังน้ำมันดีเซลถูกโจมตีจะไม่ให้มันหยุดกิจการได้ไงมันถูกโจมตี เจ็ดจุดนะพี่น้องจุดสำคัญสำคัญนะจากรายงานของเอสตาเขารายงานว่ามันหยุดกิจการไปแล้วอันนี้คือแฟ้มภาพนะ แฟ้มภาพมันไม่สามารถดับเพลิงได้ ต่อให้มันดับได้มันก็ไม่สามารถที่จะบูรณะปฏิสังขรณ์ให้มันใช้งานได้ในเวลาอันรวดเร็วหมายถึงสี่วันห้าวันเจ็ดวันสิบวันหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนถึงเจ็ดเดือน ไม่สามารถไม่สามารถบูรณะปฏิสังขรณ์ให้มันกลับมาใช้งานได้อีกเพราะว่ามันโดนโจมตีหนักอย่างที่หนึ่งอย่างที่สอง อะไรทุกชนิด มันไม่ใช่ผลิตในประเทศรัสเซียนู่นมาจากชาติยุโรปตะวันตกนู่น อย่าอย่าไปคิดว่าอะไรทุกชนิดผลิตในรัสเซียนะมันไม่ใช่นะเครื่องไม้เครื่องมือส่วนมากมันมาจากเยอรมันแต่ไปทะเลาะเบาะแว้งกับเยอรมันไปทะเลาะเบาะแว้งกับยูเครนยูเครนกับเยอรมันก็เป็นเพื่อน love กันแล้วเยอรมันก็จะขายอะไรให้หรือเปล่าเขาไม่ขายให้หรอกพี่น้องเพราะ เพราะเยอรมันก็เป็นตัวตั้งตัวตีที่จะสนับสนุนให้มีรายการคว่ำบาตรรัสเซียอย่างแข็งขันแล้วคิดว่าเยอรมันเขาจะขายอะไรให้ไหมเขาไม่ขายให้พี่น้อง ตามสายข่าวรายงานเขาแจ้งว่าส่งกามิกาเซ่เข้าไปทั้งหมดเจ็ดสิบตัวถูกแบบจะจะเต็มเต็มยี่สิบเก้าตัว แบบถูกจุดสำคัญสำคัญเลยนะยี่สิบเก้าตัวประชาชนพลเรือนที่อยู่ในพื้นที่เขาบอกว่าได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นตึมตึมมากกว่าสิบครั้ง แล้วก็ตามที่ประชาชนพลเรือนเขากล่าวนะเขาพูดถึงว่ากามิกาเซ่บางตัวมันพุ่งไปหาถังถังน้ำมันโดยตรงเลยพุ่งเข้าไปโจมตีถังโดยตรงเลยมากกว่าเก้าถังโจมตีเห็นแบบจะๆเลยพี่น้องมากกว่าเก้าถัง นี่คือสถานการณ์ที่ โรงกลั่น Kuybysshev ที่เมืองซามาราประเทศรัสเซียปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องอเมริการายงานว่าเดือนสิงหาคมยูเครนสามารถทำลายล้างกำลังมวลรวมการผลิตได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เฉพาะเดือนสิงหานะได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ไปรายงานไปฟังรายงานของฝั่งยูเครนเขาบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ด สิบสามเปอร์เซ็นต์ วันที่สิบแปดถึงวันที่ยี่สิบแปด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบเจ็ดบวกสิบสามเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือรายงานจากฝั่งยูเครนข้อสรุปก็คือปิดกิจการไปเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่คือการคว่ำบาตรของยูเครน